สวัสดีค่ะ แอ๋ม นันท์นภัสนะคะ หรือว่าแอ๋มคนคอเพลงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอ๋มก็มีบทเพลงเพลงหนึ่งนะคะ อยากจะมาขับร้องให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้รับฟังอีกนะคะ บางท่านอาจจะคุ้นหูไปแล้วนะคะ แต่บางท่านซึ่งเป็นสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า ฮำฮอนคึดฮอดแม่ หรือว่าฮำฮอนคึดฮอดอีแม่เนาะค่ะ เพลงนี้ แต่งขึ้นมาโดยน้องชายนะคะ Camera Man นะคะ ให้แอ๋มได้มีโอกาสได้ ขับร้องเป็นต้นฉบับไว้นะคะค่ะลองไปฟังดูค่ะ ลมพัดวอยวอยนั่งเมื่อใจลอยคึดฮอดบ้านเฮา สามปีแล้วเราบ่ได้เมื่อบ้านคึดฮอดเท่าแม่ จักเป็นจังใด ลูกบ่ได้ไปอยู่ใกล้ดูแล ฝากเอื้อยเบิ่งแยงแทนแน่ได้อยู่ใกล้แม่แค่ทางออนไลน์ตั้งใจเมื่อบ้านช่วงสงกรานต์สองปีที่แล้วโควิดมาหัวใจลอยแป้วอกหักเป็นแถวใจแทบสลาย เดลต้ารุนแรงโอมิครอนแพร่เชื้อเร็วไว ขอให้แม่และทุกคนปลอดภัย safety หลายๆปลอดภัยไว้ ก่อนสถานการณ์รุนแรงยืดเยื้อบานปลาย คึดฮอดแม่หลายเสียงหัวใจบ่เศร้าหำพร อยากเมื่อบ้านเด ยามนางบังแสงตะเวนร้อน ได้แต่กอดหมอนแทนกอดแม่หนาวใจ สถาน ลมพัดวอยวอยใจลูกล่องลอยไปฮอดบ้านเฮา หลับตาเห็นภาพเก่าๆฝีมือกับข้าวของแม่วันวาน ปนปลาแซบหลายแกงหน่อไม้หมกหัวคือกัน ลาบนกขุมใส่ก้านกล้วยนั้นคงอีกบ่นานสิได้กินกับแม่ สถานการณ์รุนแรงยืดเยื้อบานปลาย คึดฮอดแม่หลายเสียงหัวใจบ่เศร้าหำฮอนอยากเมื่อบ้านเด ยามนั่งเบิ่งแสงตะเวนร้อน ได้แต่กอดหมอนแทนกอดแม่หนาวใจ สถาน ลมพัดวอยวอยใจลูกล่องลอยไปฮอดบ้านเฮา หลับตาเห็นภาพเก่าๆฝีมือกับข้าวของแม่วันวาน ปนปลาแซ่บหลายแกงหน่อไม้หมกหัวคือกัน ลาบนกขุมใส่ก้านกล้วยนั้นคงอีกบ่นานสิได้กินกับแม่ หำฮอนสู่มืออยู่ในดวงแด คึดฮอดเท่าแม่ คึดฮอดลูกบ่ จ้า